ครับผมพี่น้อง
อีกถนนคนเดิน
สวัสดีครับผม อุดรบ้านเฮามารายงานตัวครับพี่น้อง นี่เลยครับผมวันนี้มีงานอยู่
100 บาทพอดีเลยนะคะโอ้ซื้อร้านนี้ร้านเดียวนะคะลุ้นรับทองคำได้เลย
ทางศาลเจ้าปู่ย่าครับผม โอ้คนหลายครับพี่น้องของกินบอกเลยหลากหลายเลยครับผม
ต่อไปค่ะ
นี่เป็นไอศครีมแบบใหม่เลยครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มีชื่อร้านไหมคะ ร้านคุณเก่งลูกชิ้นนะคะ
บรรยากาศนั่งโต๊ะเลยครับผม
มา ค่ะ มีลูกชิ้นข้าวหมดแดงมีปลาระเบิดนะคะชุดละ30 บาท มากินแล้วว่าไม่ได้นะคะ
แต่นั้นนั่งดี
มีผักกับแก้ม
นี่แหละนั่งดีพี่แก แต่อันนั้นไม่เท่าไหร่อันนี้ดีก็นั่งนี่ค่ะ
ตรงนี้ขายดีไหมคะ โอเคอยู่นะคะ
มันเป็นไอ้เนี่ย
ต่อไปค่ะ
แต่แพงอันนี้แต่ดี
สวัสดีค่ะ
ดี ใช่ไหม
ร้านไอซี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
คล้ายๆกันไหม
ไม่มันจะมันไม่มีตรงนี้
ค่ะแนะนำร้านได้เลยค่ะ
ตรงนี้มันมีตรงนี้
อืม
เออ ใช่ไหมแต่ตัวนี้จะแพงกว่า
ใช่
แต่ตัวนี้
ข้าวเหนียวมะม่วงกล่องละ 50 บาทนะคะ
แต่ตัวนี้ก็ดีไม่แพง
มีมะม่วงกวนด้วยนะคะ
ไม่อันที่เราอยากได้อะดำๆ
กล่องละ
แต่นี่ดีกว่าแต่แพง
100 บาท500 กรัมนะคะคุ้มอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะพาชม ของกินไปก่อนครับผมพี่น้อง
แค่หนูใส่อย่างนี้ได้ไหม
ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ใช่
น่าทานมากด้วยใช่ไหมคะ
ได้
ร้อน
เรามีจุดบริการนะคะเก้าอี้นะคะแล้วก็โต๊ะนะคะ จับจองที่นั่งกันได้เลยนะคะ
แต่เราก็ตรงนี้ แค่ตะลุ โอ้
เหนียวมะม่วงอยู่
ไปไหนก็ได้
ขอบคุณร้านไอซี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ
ใช่ โอ้ของแปลกใหม่
จ้ะ
อ๋อต้องเครื่องดื่มแล้วนะคะ
ถ่ายรูปให้หน่อย ยังถ่ายรูปไม่ได้ พี่
น้ำส้มเกล็ดหิมะน้ำเปล่านะคะ มีของคาวของหวานแล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ
หนึ่งสอง
แนะนำเลย
ไปครับพี่น้องชม บรรยากาศ ของกินไปก่อนเลยครับผม อยู่ศาลเจ้าปู่ย่านะครับผมยังไม่ฮอดใส่อยู่ครับ
เรายังไม่ทันได้ เจ้าแรกเราก็กินแล้ว
โอ้ซี่โครงหมูครับพี่น้อง แดงสุดยอดเลยครับผม เป็นตาแซ่บครับก็มีการลูกชิ้นครับผม
จ้ะเจ้านั้นแหละ
โอ้ข้าวเหนียวมะม่วงครับผมตอนนี้กำลังมาเลยครับผม แซ่บๆเลยครับ
ก่อนจะไปร้านอื่นนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับด้านหน้านะคะจะมีแจกนะคะลุ้นแจกลาบูบูนะคะ ของเล่นที่กำลังมาแรงอยู่ขณะนี้นะคะ ชวนน้องๆลูกๆหลานๆนะคะมาเดินตลาดได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สำหรับกิจกรรมนะคะลุ้นรับทองคำนะคะก็
นี่เลยครับพี่น้องกระเพาะปลาครับผม
สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้เรื่อยๆเลยนะคะ
แซ่บเลยครับพี่น้อง
ซื้อของนะคะในตลาดนะคะ อะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะคะ100 บาทขึ้นไปนะคะ ลงทะเบียนลุ้นรับทองคำและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายค่ะ
เอาใส่ข้าว ห่อหมก
ต่อมาก็จะเป็นกระเพาะปลาเจ้าเด็ดเจ้าดังนะคะเมนูเริ่มต้นเท่าไหร่
หมกละ 10 บาท
เดี๋ยวใส่ด้วยกันนี้ก็ได้
คะ บาทค่ะ
ไม่รู้สั่ง
60 บาทเครื่องเน้นๆนะคะ เน้นตัวปลา หิวตามแล้วนะคะตอนนี้
เพราะว่ามันร้อนผ้าพันคอ ร้อนผ้าเช็ดหน้าหนอกเร็ว
ตอนนี้นะคะจะซื้อเป็นรูปแบบกลับบ้านหรือนั่งทานหน้าร้าน
เอาใส่
พี่น้อง
ก็ได้นะคะกระเพาะ
ข้าวเลยค่ะ
ห่อหมกครับผม
สั่งใส่ถ้วยสั่งเน้นไข่สั่งได้หมดเลยนะคะสั่งให้ได้ทุกแบบเลยนะคะ
แซ่บเลยครับ
ตัวกระเพาะปลานะคะตั้งอยู่ด้าน
บัวลอยไข่หวานครับชุด 5 30 ครับ
บัวลอยไข่หวานครับผม
นี่ไม่ได้ใส่กะทินะ
ยังใช่ไหมครับ
ร้านต่อไปนะคะอีคิวหมูสเต็กนะคะแนะนำร้านของเราเลยค่ะ
สูตรเราจะใส่กะทินะครับกะทิปรุง
ร้านอีคิวหมูสเต็กนะคะ ราคาเริ่มต้นชุดเล็ก70 บาท10ไม้ค่ะชุด5ไม้100 บาท มาต่อที่ ขนมกันบ้างนะคะ ร้านอีคิวขนมบ้าบิ่นนะคะ
ไอศกรีมครับพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำร้านสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ
บอกว่าเข้ากันได้ลงตัวมากครับพี่น้องช่วงนี้อากาศร้อน
จ้ะ 40 บาทก็ไม่แพงจ้ะได้ ใหญ่ด้วย
ใบเตยฟักทองข้าวเหนียวดำมะพร้าวนะคะสั่งได้นะคะเริ่มต้น30
แล้วก็ ห่อหมก ข้าวหมก
บาทค่ะ โอ้มีน้ำต้ม
ยังไม่กดวาง
ขายด้วยนะคะ
ของกินหลากหลายเลยครับผมเลือกไม่ถูกเลยครับพี่น้อง
โรงเรียนสอนดนตรี AM Studio พร้อมที่จะโชว์หรือยังคะใกล้ถึงเวลาแล้ว อีก 5 นาทีนะคะ เราก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆจาก AM Studio แล้วนะคะ จับจองที่นั่งกันได้เลยนะคะ
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนครับพี่น้องบอกเลย ต้องรอคิวครับผม
นะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปแจกเสื้อนะคะ
โอ้ยไปเบิ่งหมูหันกันครับพี่น้อง
แค่นี้ก็จะได้เสื้อสวยๆไปใส่
หมูหันกำลังหั่นเลยครับผม
ฟรีๆแล้วค่ะ กิจกรรมลุ้นรับทองก็ยัง มาลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะคะ เราจะประกาศรางวัลนะคะ2 ทุ่มนะคะย้ำว่าให้สิทธิ์คนที่อยู่ที่ตลาดก่อนนะคะ นอกจากทองคำแล้วนะคะ ก็ยังมีของรางวัลอีกมากมายนะคะ เมื่อวานก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ gift voucher จากยอนคาเฟ่นะคะ วันนี้เรามาลุ้นค่ะว่าจะมีของรางวัลอะไรกันบ้างนะคะ
บ่ตายเด้อ
สำหรับรางวัลปลอบใจพ่อค้าแม่ค้านะคะ เมื่อวานก็จะเป็น แผงนะคะ lucky number นะคะแล้วก็มีหมวกนะคะ
เลือกบ่ถูกเลยครับพี่น้องของกินหลายคักครับผม
แผงของแม่ค้ามา6แผงนะคะ คืนกำไรให้แม่ค้าพ่อค้านะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะ
เห็นไหมเป็นแต่ ให้หนูกินสูตรเครื่องทรงเครื่องเก้า นั่งลองซื้อกินอยู่นะ
เดี๋ยวเรามาดู ร้านนี้ค่ะโอ้โหกำลังย่างนะคะน่ากินมากเลยชื่อร้าน
โอ้แกงเขียวหวานครับพี่น้อง
กินแล้วไม่ย่างเสีย
เอาลูกชิ้นยักษ์ โอ้ลูกชิ้นใหญ่พี่น้อง นี่ก็ปลาหมึกครับผม
ย่างค่ะ
หมึกย่างครับพี่น้องน่ากินมากๆเลยครับผม โอ้ลูกชิ้นใหญ่ครับผมพี่น้อง
อะไรดีครับ ไม้353ไม้100นะครับ
น่าอร่อยเลยนะครับผม
ต้องลองครับต้องลองครับผม
ต้องลองครับผมต้องลองครับผม
เอาไหม
เอาไม้หนึ่งครับ
เอาเลยครับหมูเนื้อหมูยอครับ
เอาหมูยอเหรอ หรือเอาลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมูหรือเนื้อพี่
เอาเนื้อแล้วกันครับผม
เดี๋ยวผมให้แป๊บนึงนะครับผม
ได้ครับ
ขอเวลาสัก2 นาทีครับ1 นาทีครับหั่นราดเลยนะครับ
ครับผม
เห็นได้